มันก็จะ ออกบ้างนะครับ ไม่ออกบ้างนะครับ นี่ครับดูเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดี้ Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับสาระดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะพาพี่น้องนะครับมาแก้ปัญหา ไอ้เจ้านี่เลยครับ แก้ปัญหา ปากกาเมจิกนะครับ ปากกาเคมี ที่เราใช้ไปแล้วนะครับมันเขียนไม่ออกนะครับ สาเหตุก็เกิดจากการที่ ใช้งานไปแล้วนะครับ เราลืมปิดฝา หรือเวลาเราใช้งานไปนานๆหมึกก็จะแข็งตัวนะครับ ซึ่ง หมึกของเรานะครับ ในบางครั้งเราก็อาจจะคิดว่ามันหมดไปแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่หมดนะครับ มันยังใช้งานได้ต่อ แค่มัน แข็งตัวนะครับ มันก็เลยไม่เขียนไม่ออกนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาแก้ปัญหาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร จะทำให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำการ ทดลองเขียนดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะ ออกบ้างนะครับ ไม่ออกบ้างนะครับ นี่ครับดูเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ซึ่ง หมึกยังไม่หมดนะครับ แค่มันแข็งตัวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยเขียนไม่ออก ก็เป็น ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ดูอีกฝั่งครับ ฝั่งนี้ก็ยังออกอยู่นะครับ แต่ ออกไม่มากนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูการแก้ปัญหากันครับผม มาดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องมีเจ้านี่ครับ น้ำยาล้างเล็บหรือใช้ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะทำการแกะ ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แกะตรงหัวตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถดึงออกได้ ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็จะดึงออกครับผม ออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าข้างในจะมีไส้นะครับ มีไส้ จากนั้นก็ ใช้ น้ำยาล้างเล็บนะครับ ใช้น้ำยาล้างเล็บ เทเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะมากนิดเดียว จากนั้นก็ ปิดก่อนนะครับ ปิดแล้วก็ เขย่าครับ คราวนี้ลองเขียนดูครับผม อ่ะเริ่มจะออกแล้วครับ ก็ อันนี้ก็คือ ยังไม่พอนะครับก็คือเติมลงไปอีกครับ ต้องแกะอีกครับ เติมลงไปอีกเลย แล้วก็ อ่ะโอเคครับจากนั้นก็ เรามาลองเขียนดูนะครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับ เริ่มซึมออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เขียนได้ดีเลยนะครับ นี่ครับเขียนออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะครับ โอเคครับผม นี่ก็ เป็นวิธีการนะครับแก้ ปัญหานะครับ หมึกปากกาเคมีที่เขียนไม่ออกนะครับ ก็ ถ้าเราใช้ไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับหมึกก็จะหมดนะครับอันนี้หมึกก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่มันยังไม่หมดนะครับมันยังใช้ได้อยู่แค่มันแข็งตัวแค่นั้นนะครับถ้าหมึกหมดแล้วเราก็สามารถซื้อหมึก มาเติมได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ครูดี้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ